เริ่มเขาแนวเดียวกันเลยเว้ยมันรับกันที่นี่ แค่ว่า
สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดอีกแล้วครับวันนี้
ก่อนบักลาช่วงมันแก่เขาดีๆเนาะ
ทำงานแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ สวยไหมครับ อย่าลืมติดต่องานพวกผมนะครับไปทำหน่อยนะครับ พอมีงานทำนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมือจกสายโหดครับ
คือแถวลงมาละ
นี่ครับ หลังจากผลงานที่เราลอกมาครับ ข้างบนนี้จะปลูก มะพร้าวปลูก ทุเรียนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องมือจกสายโหดนะครับ นี่ครับ
โยนลงมาว่า
ข้างบนครับ วิวบรรยากาศครับ
โยนลงมาโยนที่โยน ถ้าเขาโยนแคบเขามาเรื่อยมันสิ
เราก็จะอ้อมตัวยูลงไปทางนู้นครับ
ปลา กันสุดบูมพอดีละ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ
เรื่องที่มาค้าตรงไหนกัน
แต่ว่าจะ2 มื้อครึ่ง
คนละเครื่องมือไปโลดเท่านะ
มื้อเป๊ะ
ฮะ
ค่อยต่อเรื่องค่อยบ่ได้โดน
ๆบ่2 มื้อครึ่ง 3 มื้อ
นี่เนี่ย
นี่ครับ
3 มื้อเป๊ะ
ย่ำเจ้ากันจากนี้มันสุดปุ่น บายกันให้มันหอด
นี่ครับ สองพักครับ ดินเยอะเลยครับ สวยไหมครับ หลังจากเริ่มงานอีกแล้วครับเกี่ยวข้าวเสร็จครับ
ฟังนี่ตะกี้มันผมไหว เขาไปฟันหน้าเขาแล้วต่อไหวเดียว
ข้าเจ้าเกี่ยวเนาะ
ตอนรถฟันบ้านเขา ต่อไหวมันเป็น
ใครกำลังสนใจรถขุด8 ตันครับ ชมคลิปได้ครับกำลังศึกษาข้อมูล อยากจะออกรถขุด8 ตันครับ
บอกเขาในรายการนะ ก่อนที่คุณจะออกคุณต้องหางานสักโครงการสักล้านเตรียมไว้ก่อนโครงการหนึ่งแล้วค่อยออกมาบางที
เพราะว่าช่วงนี้ลำบาก ต้องมีงานรองรับไว้ครับ
น้ำมัน
ยังไม่ใส่ขวดหนึ่ง เดี๋ยวลงใส่ลงไป เสียบเต็ม
รถอาบอยู่น้ำบ้านมันบ่ค่อยซื้อปานใดดอกมัน
แม่นบ่
เสื้ออาบ มันบ่เฮาบ่มีหัวเจาะไง
อืม
ยังมันซื้อมันก็ซื้อแค่บูท
ครับ
เฮาเปลี่ยนบูทแล้วก็แล้ว
หัวจอมันสั่นนะบ่
มันกระแทกจังซี่เดะเฮาต้องกดลงแล้วก็กดกระแทกเดะ
โอ
มัน้ กระแทกพู้นแล้วจนฮอดไอ้โคนปูนพู้นแหล้วรวมหมดอะ
โอ้
แมคโครไอ้ตัว3ตันที่เฮาขับ
บวมเบิดเลย
แอวเอวอิหยังนี่คือ จั่งซี้เลยนะ ไปเจอปูนสเต็งอะ ปูนบางๆก็บ่เป็นหยัง แต่คันไปเจอปูนสเต็งหัวเสาเข็มตอม่อฐานเครน สั่นฮอดเอว แทงลง
ลงบางเอามืออันเนี้ยลงเลย บางครั้งนั้น
บัดนี้ถ้าหัวเจาะเรารักษาบ่ดี ฝุ่นมีฝุ่นในน้ำมันหัวเจาะ ผ่านมาหาไอ้ ปั๊ม ไอ้นี่เราพร้อม
ไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกเราพร้อมโซลีนอยด์เราตันเร็วพร้อม
โอ้
เพราะว่ามันพอ วนจั่งซี้เดะจ้ะน้ำมัน วนเข้าถังสีดออกมาวนเข้าถังสีดออกมาอยู่
อืม
คันไปเจอหัวเจาะเก่าของเขาแหน่นี่ที่เราไปยืมไปเช่ามานี่เรียบร้อย
อืม เซาเขาคิดแพงบ่
บ่เขาคิดบ่แพงดอกเช่าหัวเจาะ แต่ว่า ไอ้ รถพร้อมหัวเจาะนี่สิเพิ่มจากรายวันมา1,500
อืม
จาก3,500ก็สิเป็น5,000
และ
ค่าหัวเจาะ1,500
อืม
คืออย่างเราขับรถจั่งซี้ปกติเราได้มื้อละ600แม่นบ่ถ้ามื้อนี้เราได้ใช้หัวเจาะเพิ่นก็ให้ค่าเปลี่ยนหัวเจาะเรา100
ได้เปลี่ยนหัวจอบ่
ค่าใช้หัวเจาะ100ต่อมื้อ เพิ่มมา โอ้ช่วงเราขึ้นขับร้อยยี่มาคู่กับหัวเจาะเนาะรับงานหัวเจาะเรารับเบิดฐานใน
เออ
ฐานทาวเวอร์เครนฐานหยังนี่ โอ้ยฐานทาวเวอร์เครน มันน้อยเนาะจาน ไอ้ปูนหนาเป็นเมตรเนาะเหล็ก มีแต่เส้นบักใหญ่สานตะกั่วถี่ยิบ แยกแตกเห็นเหล็กต้องมีคนมาตัดเหล็กออกให้ก่อนหมดแล้วค่อยสิแยกต่อได้
เออ
ส่วนมากมีแต่เฮาล่ะแยกหัวจอ120ของไอ้เฒ่าแก่เก่า เราซื้อมาคู่คันไอ้120รุ่น8เฮาขับผู้เดียว คันเฮาบ่ลาบ่หยังเราบ่ค่อยเอาผู้อื่นไปขับ งานหยังก็ตาม ตะกี้เราขึ้นบ่เป็นได้ขึ้นเทรลเลอร์ เราได้รถมามื้อแรกรถสิออกงานน่ะ
อ่า
คันจากเราขับคันน้อยขึ้นหกล้อเราขึ้นได้อยู่บัดนี้อยู่ดีเราเอาเราโดดขึ้นมา120เลยจั่งซี้นะ ขึ้นเองเลยว่าซั้นแล้วก็ไปลงเองพร้อมหน้างานแต่ขึ้นบ่เป็น
อืม
มึงบ่ขึ้นจักเที่ยมึงสิเป็นจักเที่ยบ่เลาว่า เลาสอนเรา
เออ
ก็ยอมรับเลาอยู่ดอกเลาสอน แต่ว่ายามเลาด่านี่ <laughs> บ่เหลือหยัง ย่างขึ้นดุ่มๆๆๆขึ้นได้เสยเด้ออาจารย์ขึ้นเที่ยแรกก็ได้ อาศัยลูกมึนเอา ค่อยๆขึ้นไปเอา
อ่า
อาศัยว่าเคยเห็นเขาขึ้นท่านี้เราก็ลองขึ้นท่านี้เบิ่ง เขายืดบูมไปจนสุดจั่งซี้เว้ยเขาย่างขึ้นเขาค่อยหมุนตัว ลองเฮ็ดคือเขา ได้อีหลีก็ตั้งแต่นั้นมาปุ๊บก็ขึ้นเองลงเองหมด มื้อหนึ่งย้ายรถอยู่สี่เที่ยว
อืม
หลักมันหายเด้ เฮ็ด
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
เอาหลักมันเฮ็ด มาปักไว้ใกล้ๆอยู่ ค่อยบ่
ให้มือจกสายโหด
หลักยาวอยู่จั่งซั้นอยู่ใด
ได้ ถ่ายคลิปให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
บ่หลักยาวบ่เฮ็ด
คลิปนี้
เออ
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว
มาปักไว้
จะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เราจะไม่พลาดแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ หลังจากที่แฟน ถามหาเยอะ ผมก็ได้มีเวลาถ่ายให้ดูแล้วครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ คลิปนี้ลากันก่อนครับ สวัสดีครับ